พี่น้องผ่านตรง ตรงที่เรามีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อน เชิญแล้วค่ะ ฉันเชิญเขามาพี่ดา นี่อยู่กับว่าหน่อยนี่ตอนนี้ ได้มาคุยกันได้
อื
เออ
ม
จ้ะ เขาก็ยังให้เองได้มาคุยมาอะไรกันได้ แล้วน้องอ้อมๆก็เขามาหาพี่เนาะวันนี้ขอบคุณหลายๆได้จ้า เขาไล่สองประมาณหนึ่งทุ่มนะคนจะดูหลายนะหนึ่งทุ่มคนบอกว่า หน่อยด้าว่าดีใจด้า ดีใจด้วย ของ พี่ไม่คอดไม่หอดง่ายดอกตั้งแต่เปิดตั้งค่าสมัครใหม่เนี่ยไม่เคยไลฟ์สดสักทีอ๋อ ยังไม่ไลฟ์สดสักทีทำไมไม่ไลฟ์เนาะ เพื่อพี่คุยไม่เก่งนี่ มีการหัวเราะฮ่าฮ่าซะด้วยนะ เครียด ไปไหนเองก็ไม่ถ่ายเองทำอะไรเองก็ถ่าย มันก็จะได้เองนั่นแหละ ยังไม่ได้ถ่ายเลย แต่ว่า ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วส่งวันนี้ ส่งส่งวันนี้ได้สองคลิป ฉันก็สอนไม่เป็นคือเขาดอก สอนเกี่ยวกับ ยุ่งกับหลานยังว่าละเนาะหลานไม่อยู่ดาเขายังไม่ไปโรงเรียนนี่จ้า แล้วน้องอ้อมๆก็เขามาหาพี่เนาะวันนี้ขอบคุณหลายๆได้จ้า เขาไล่สองประมาณหนึ่งทุ่มนะคนจะดูหลายนะหนึ่งทุ่มคน ดีใจด้วย ครบหกหมื่นเดียวก็แสดงว่าผ่าน stream แล้วดีเงิน รอผ่าน stream แล้วนะ แต่ว่าว่าหน่อยเขา
เด้อ
ไปไหนแล้วนั่น น้อย น้ำกันเร็ว พักเที่ยงแล้วจ้ะ เมื่อ ทำยอด ไหมเองพยายามจะพิดกดพี่ก็บอกแต่หมุนดอกพี่ก็จะพิดดึงก็ไม่รู้ดอกไม่ได้สอบเข้างาน ตอนแรกเนาะว่าแต่ที่มาถ่ายปุ๊บทำแบบไหนใส่เบ็ดนี่ ใส่เบ็ดหรือทำแบบไหนได้หลายๆอีกอย่างเนี่ยพี่น้องได้ไปฟังเสียงนกร้องยังยังชอบเด้โอ้ยอยากเข้าไปในป่าไปหาเห็ดเลยได้ยินเสียงนกร้องเกี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีใคร ดีกว่าใครและไม่มีใครด้อยกว่าใครจะเสมอหมด เสมอกันหมดทุกคนจ้ะพี่น้อง อย่าขี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเก็บ เขา เก็บนาทีมาเรื่อยๆ ของพี่ไล่สดแต่ว่าพี่ไล่แต่ตอนกลางคืน
รับแล้วนี่ นั่นเรียกใส่ นั่นเรียกใส่อันนี้ใส่เอฟเฟกต์ เลยขาวขึ้นเนาะ
มาคุย เข้ามาทำความรู้จักกัน ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนนะจ้า
เฉยๆยังไม่ผ่านงานเลย ยากกว่าเองไปสอบเขางาน ที่เองเรียนมาอีกเด้
ว่าหน่อยไปหาป๋าดา ลืมคืน เท่าเอาเท่าเอานี่จะปีใหม่อีกแล้วไม่กี่วันนี่ อีกสองสามวันก็จะ ไอในเมื่อ รอพี่น้อง
ตอนเที่ยงก็ตอนสองทุ่มจ้า <laughs> ตอนเที่ยงก็สองตอนเออตอนสอง
พิจารณา <laughs> พูดเรื่องจริงจริงๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ เวลาเขาไล่ฉันทำไมได้เข้าไปหาเขาบ่อยแท้ ฉันไม่ชนะเขาไปตรงนั้นตรงนี้เนาะแต่เวลาฉันไล่นะไม่เห็นมีใครมาดูฉันเลย เป็นกันเองจ้ะพี่น้อง มาพูดมาคุยกัน ชาวครีเอเตอร์ด้วยกันจ้ะพี่น้อง น้องการ ให้ เกียรติซึ่งกันและกัน มาก็ มาแต่ตัวไปก็ไปแต่ตัว
น้อง รู้สึกว่าจะเที่ยงตา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคนไหนผ่านมากับ
เฮ้ยน้องหมุน ที่น้องหมุนมาเดี๋ยวสามหมื่นก็จะครบนั่น ของใคร ล่ะได้ทั้งสองคน คนเขามาก็จะได้เหมือนกันจะเขาก็จะเปิดการมองเห็นให้
ถ้ามีมนุษยสัมพันธ์
จริงๆนะพี่ไล่ไม่ค่อยมีคนเขามาเลยจะเป็นไอพอเขามาก็พิมพ์หนังสือให้โกรธหรอกนะฉันพูดเรื่องจริง ฉันพูดเรื่องจริงนะจ๊ะ โกรธ ว่าน่ะว่าหน่อยไปไหนหมุน รู้จักไหม ทำไมไม่ชวนมาคุยกับพี่ไหม ของหมุนได้เท่าไรแล้ว ของ หมุนได้เท่าไรจักหมื่นแล้ว
นี่ พิมพ์มาเราไม่เห็นหรือเปล่าอ๋อสวัสดีจ้าเพื่อน
ได้ยึกเนาะ พ่อแม่เขา ก็ปลื้มใจเนาะก็ลูกกับหลานมาหาเนาะ ไอ้เอ็งเงียบตา ฉันเชิญทุกคนเลยพี่น้องฉันไม่เลือกฉันวันหนาหรอก เชิญแล้วใครไม่เข้ามาก็แล้วไป แต่ฉัน เชิญทุกทีค่ะฉันกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขึ้นหรือเปล่า หนังสือที่พิมพ์น่ะมันไม่ขึ้นแน่นอนเลยนี่เลยมันไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นที่พิมพ์มานะจ๊ะขอโทษได้ได้จ้ะเด้อ ใส่จะคนไล่สดเยอะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใส่จะ ไล่สดเยอะกันเพื่อน อยู่แต่แบบ แคบๆพี่น้อง อยู่ใน วงในวงแคบๆอันนี้รู้จักเพื่อนแม่สี่พัน
เออมันเป็นไรวะ
ประมาณนี้แหละก็คงจะเป็นกันไอ้นี่เขาระบบเขานั่นแหละ
เดี๋ยวเองลองลบออกไป
วันละนิดละหน่อยไปไหนเองก็เปิดไลฟ์สดก็ได้ไปหาปลาเองก็เปิดไลฟ์สด ทำไปวันทีละนิด
พูดไม่ค่อยเก่งดอกจ้าฉัน
วันละนิดละหน่อยไปไหนเองก็เปิดไลฟ์สดก็ได้ไปหาปลาเองก็เปิดไลฟ์สด ทำไปวันทีละนิด ใส่จะคนไล่สดเยอะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใส่จะ ไล่สดเยอะกันว่าหน่อยไปหาป๋าดา สปีดใหญ่เนาะ <laughs> เลี่ยงหูดับตับใหม่เลยแล้วว่าหน่อย เลี่ยง ใหญ่เลี่ยงน้อยเลย เป็นกำลังใจให้ประจำเลยขอบคุณหลายๆได้จ้ะเด้อ ไม่มี ว่าน่ะว่าหน่อยไปไหนหมุน รู้จักไหม ทำไมไม่ช่วยอยู่กับฉันนี่ไม่เห็นเลย ไปเห็นเป็นบางตัว เห็นหนังสือเป็นบางคำนะ บางคำที่ ที่ทองใหญ่ที่ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะที่ วิคลิปอันนั้นอย่างดีเลยพี่ชอบชอบเลยคลิปของของหมุนน่ะ ว่าไม่เข้ามาเนาะแอบฟังอยู่แล้วก็ออกไปอีกแล้ว พิมพ์มา เด้อจ้า พิมพ์มาแล้วก็เขา ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามา